วันนี้ผมจะมา อธิบาย เรื่องการใช้งาน ของ เครื่องกระเทาะข้าวเปลือก ของยนต์ผลดี เราผลิตมากว่า 30 ปีครับ ซึ่งปัจจุบันใช้อยู่ ทั่วไปนะครับในประเทศไทย และ จะว่าทั่วโลกก็ได้ครับ เป็นรุ่น automatic หรือเราที่ว่าเรียกว่า อัตโนมัติสมบูรณ์แบบนะครับ คือ เครื่องนี้ทำงาน ด้วย อัตโนมัติระบบอัตโนมัติ เริ่มตั้งแต่ ใบพัดระดับ ที่ hopper นะครับ เมื่อข้าวเปลือก ลงมาที่ hopper ถึงระดับที่เราต้องการ ใบพัดระดับ level switch เนี่ย จะหน่วงเวลาไว้ ปกติเราจะตั้งไว้ 10 วินาทีนะครับ ตัวที่ 2 ก็คือระบบลม ระบบลมเนี่ย ทำงาน 2 อย่างครับ 1 เป็นชัตเตอร์ สำหรับ ปิดเปิดข้าวเปลือก เมื่อ ข้าวเปลือกมาเต็ม ถึง hopper level switch เราจับได้ ว่ามีข้าวเปลือกมา รอเวลาอีก 10 ถึง 15 วิ เพื่อให้ข้าวเปลือกนั้นเต็มกระบะ เต็มกรวยนะครับ ด้วยแรง ด้วย ความเร็วไม่เท่ากัน ครับ ลูกซ้ายเนี่ยลูกช้าเนี่ย จะเป็นขนาด 22.5 เซน นะครับ ลูกขวาจะขนาด 17 เซน ครับเรโชครับ 3.1 ประมาณนี้ครับ แล้วก็ พอข้าววิ่งผ่านก็จะเกิดแรงเฉือน เนื่องจากลูกยางสองลูกเนี่ย ความเร็วไม่เท่ากัน แล้ว ลูกยางเฉือนกันเนี่ย แรงอัดเนี่ยครับก็มาจาก กระบอกลมตัวใหญ่นะครับ60 คูณ 100ซึ่ง ดันลูกยาง ตัววิ่งนะครับ ตัวรอบช้านะครับ ให้เข้ามาเจอกับรอบเร็ว ในองศาที่เราตั้งไว้ แล้วด้วยแรงดัน โดยปกตินะครับถ้ายางเต็มลูกเนี่ย จะใช้ ไม่ถึงครึ่งกิโลลมแล้วครับ นิดเดียวนะครับ ข้าวก็จะกระเทาะ นะครับ พอข้าวกระเทาะเนี่ย เราก็ สุ่มตัวอย่างขึ้นมาดู ว่า อัตรากระเทาะ82นี่เป็นสูตรนะครับ82เนี่ยข้าวกล้องจะสวยมากจะไม่หัก เพราะว่าแรงเฉือนเนี่ยพอดีแล้วข้าวเปลือก82ก็20 80ก็20 20% เนี่ย ตัวเนี้ยก็จะไปพร้อมกันนะครับ ครับ เราอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาพูดเรื่องเครื่องต่อ คราวนี้ ถ้าเราปรับลมแรงขึ้น เปอร์เซ็นต์ข้าวกล้องก็จะเป็น 91 อันนั้นดีครับ ข้าวกล้องจะออกมาเยอะมากข้าวเปลือกน้อยมาก แต่อัตราหักก็จะตามมานะครับ อันนี้ต้องระวังนะครับ คราวนี้พอเครื่องก็เดินต่อไป จุดต่อไปที่สำคัญก็คือข้าวเปลือกมีการหยุดหรือขาดตอนหรือหมด วิ่งไปปุ๊บเราจะลองนะครับ พอข้าวหมดกระบะโกย hopper ปุ๊บ เครื่อง level switch จะส่งสัญญาณมาที่ตู้ควบคุม จะสลับสวิตช์ลมทำให้ลิ้นชักบังข้าวนะครับปิด แล้วก็ลูกยางจะถอยออกจากกันทันที เพราะประโยชน์คือ 1. ถ้าคุณปล่อยข้าวเปลือก เราไม่มี level switch นะครับข้าวเปลือกน้อยก็จะไหลบางบางลมก็อัดเท่าเดิม ข้าวก็จะป่นนะครับ เหมือนกันครับ ถ้าข้าวหมดกระบะข้างบน hopper นะครับ ยางเบียดกันจะมีเสียงดัง ยางสีกันแป๊บเดียวนะครับ ไม่ถึง1 นาทีแต่ร้อน แล้วก็เครื่องจะหยุด เพราะแรงลมที่อัดมาครึ่งกิโลนะครับ มันจะทำให้ยางเนี่ยเบียดกันหยุดแล้วหยุดพอหยุดปุ๊บสายพานก็จะวิ่งฟรี มอเตอร์จะวิ่งฟรี ถ้าสายพานก็จะร้อนสายพานก็จะขาดนะครับ ถ้าสายพานไม่ขาด มอเตอร์ก็จะหยุด พอหยุดมอเตอร์ก็ถ้าไม่มี overload ดีๆ มอเตอร์ก็จะไม่ทริป มอเตอร์ก็จะไหม้และลูกยางก็จะร้อนเป็นควัน ควันจะออกมาจากเครื่องนะครับ อันนั้นอันตรายมากนะครับ นี่คือจุดที่ทำไมเราต้องใช้ระบบอัตโนมัติ เพราะพอข้าวหมดกระบะ จริงๆไม่หมดนะครับ เกือบจะหมดนะครับเพราะเราตั้งเวลาไว้ว่า เมื่อข้าวพ้นจากใบพัดปั๊บชัตเตอร์จะเปลี่ยนทันทีสวิตช์ลม อัตโนมัติจะทำงาน ข้าวยังมีเหลือบางส่วน แล้วห้อง chamber เนี่ย ห้องกระเทาะเนี่ย ก็ยังมีข้าวเปลือกอยู่ แล้วลมจะถอยออกทันทีปึ๊กถอยออกเลยนะครับ ลูกยางจะวิ่งฟรีทั้งสองลูกนะไม่มีการเสียดสีทำให้เกิดความร้อน นี่แหละครับคือจุดเด่นของเครื่องกระเทาะระบบอัตโนมัติ ซึ่งปัจจุบันเป็นอุปกรณ์มาตรฐานสำหรับโรงสีทั่วไปแล้วครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าข้าวเปลือกเนี่ย ตัวเนี้ยถ้าไม่ใช้ระบบอัตโนมัติ อันตรายมาก แล้วระบบพวงมาลัยเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังในคลิปต่อไปครับ ตามผมนะครับ สวัสดีครับ